สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนจำเนื้อหาเก่าๆที่คุณครูเคยสอนมาได้ ที่คุณครูเคยให้นักเรียนเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ได้ การที่เราจะเขียนตัวเลข สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ และถ้านักเรียนใช้หลักการเดียวกันกับที่คุณครูสอนวิชาภาษาไทยก็คือว่าใช้หลักการในการสะกดในการแจกลูกคำ นักเรียนก็จะสามารถจดจำและเขียนคำเหล่านี้ ได้อย่างง่ายดายนะคะ ยิ่งเป็นการเขียนเป็นตัวเลข เป็นตัวเลข ไทย ตัวเลขอาราบิก และการเขียนเป็นตัวเลขหนังสือนะคะ ไม่ใช่เป็นตัวเลขหนังสือนะคะ คือการเขียนเป็นตัวหนังสือ ถ้านักเรียนจดจำเนื้อหาเก่าๆได้ แล้วเอามาใช้ในการเรียนต่อไปข้างหน้า นักเรียนก็จะมีความรู้สึกว่าเนื้อหาของเราเนี่ยไม่ได้ยากเลยอย่างที่คิดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ถ้าเราได้ดูตัวอย่างเราก็จะมี ความรู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง เราจะได้จำ ได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อได้เห็นตัวอย่างก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น ก็อย่างเช่นแบบเดิม ก็คือยังคงมีกรอบสิบ กรอบสิบมาเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเนื้อหานะคะ ก็คือว่า เขาจะให้จำนวนมาในกรอบสิบ นะคะ ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็อย่างเช่น นักเรียนก็ ดูจากตัวอย่างตรงนี้ก็คือว่าเราก็นับจำนวนที่อยู่ในกรอบสิบ ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเลยเราดูเลยนะคะว่ากรอบสิบในเซตแรกเนี่ยนะคะ มันมีเต็มช่องถูกไหมคะ มันมีเต็มช่องก็แสดงว่าตรงนี้ก็เท่ากับมีค่าเท่ากับสิบอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องนับ เราหันไปดูกรอบสิบอีกอีกเซตหนึ่งนะคะ มันมีเพียงแค่วงกลมเพียงแค่ช่องเดียว ก็แสดงว่า จำนวนตรงนี้ก็คือเท่ากับสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ทีนี้ในในเนื้อหาบทนี้เขาให้เราเขียนตัวเลขและตัวหนังสือนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้เขาให้เราเขียนทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทย และตัวหนังสือ เราก็ทำการเขียนเลยค่ะว่า ข้อนี้มีจำนวนเท่ากับ สิบเอ็ด เราก็เขียนตัวเลขอาราบิก สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ สิบ เอ็ด ก็คือมีเลขหนึ่ง สองตัวเขียนติดกันแบบนี้นะคะต่อไปตัวเลขไทยก็เช่นกันค่ะก็เป็นเลขหนึ่งไทยเขียนติดกันนะคะส่วนตัวหนังสือก็จะเขียนแบบนี้เราก็มาทำการสะกดเลยค่ะว่า ก่อนเราจะเขียนเนื่องจากนักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและนี่ก็เป็นเทอมที่หนึ่งเป็นช่วงที่นักเรียนเพิ่งฝึกอ่านฝึกเขียนใช่ไหมคะคุณครูเข้าใจว่ามันก็อาจจะยากและยิ่งตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดด้วยเราไม่ได้ไปโรงเรียนทุกวันไม่ได้ฝึกอ่านทุกวัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็อาจจะหลงลืมคุณครูก็เลย มาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็ต้องสะกดใช่ไหมคะเราถ้าเกิดนักเรียนจำได้ว่าผ่านมาเราเคยเขียนแล้วคำว่าสิบ ก็หมายถึงตัวเลขสิบใช่ไหมคะเราก็เขียน สะกดเลยค่ะสอใช่ไหมคะสอคือตัวอะไรก็คือสอเสือ ออกเสียงว่าสอ สอ อี บอสิบ นะคะ สะกดอย่างไรก็เขียนอย่างนั้น ต่อไป อ เอ ดอเอ็ดอ่านว่าสิบเอ็ดนะคะ คำก็จะเริ่มมีความยากขึ้นมีคำที่เขียนสองพยางค์ติดกันแบบนี้แต่เราก็ ต้องพยายามฝึกฝนนะคะคุณครูก็ยังเคยสอนเรื่องสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปไปแล้วอย่างคำว่าเอ็ดอเอ็ดดอเอ็ดเนี่ย มันเป็นสระเอะที่ มีการเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดเข้ามานะคะนักเรียนก็ต้องจดจำว่าถ้าสระเอะมีตัวสะกดเข้ามามันจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เอาละค่ะตัวอย่างข้อนี้เขาก็ให้จำนวนมาให้เราดูให้เราสังเกตในกรอบสิบเช่นเดิมนะคะ กรอบสิบมีอ่ะเซตแรกก็มี วงกลมสีดำอยู่เต็มช่องสี่เหลี่ยมทุกช่องในกรอบสิบใช่ไหมคะ เซตที่สองในกรอบสิบก็มีวงกลมสีดำอยู่เต็มช่องสี่เหลี่ยมในเซตที่สองแสดงว่า จำนวนตรงนี้ อ่ะคุณครูนับให้ดูก็แล้วกันนะคะนับให้ฟังแล้วกันอ่ะในช่องแรกมันมีสิบอยู่แล้วเราไม่นับใช่ไหมคะช่องแรกมันเท่ากับสิบอยู่แล้วเราไม่ต้องนับเรามานับต่อช่องที่สองเลยสิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แสดงว่าจำนวนตรงนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเติมตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือเลขสองอยู่ข้างหน้าเลขศูนย์เขียนติดกันแบบนี้นะคะ เช่นกันตัวเลขไทยก็คือเป็นเลขสองไทยกับเลขศูนย์ไทย เลขสองไทยอยู่ข้างหน้า เลขศูนย์อยู่ข้างหลังเขียนติดกันแบบนี้ ตัวหนังสือก็เขียนว่า ยอ อี ยี ไม้เอก ยี่ สอ อิ บอ สิบ นะคะ อ่านว่า ยี่สิบ นะคะ ณ ตอนนี้ นักเรียนก็ ต้องฝึกอ่านฝึกเขียนคำให้ได้มากขึ้น ให้ได้หลากหลายคำมากขึ้นนะคะ คำว่า ยี่สิบ เขียนแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างการเขียน ตัวเลข ทั้งเป็นตัวเลขและเป็นตัวหนังสือไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณครูก็คลิปแรกที่คุณครูเริ่มบทที่สี่นะคะ เรื่องเรื่อง สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เนี่ย คุณครูก็ได้แสดงให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนลืมก็กลับย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เขียนอย่างไรนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ยาก เพราะว่าเราเคยเขียนตัวเลข ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ มาแล้ว ตัวหนังสือก็เขียนมาแล้ว ศูนย์ ถึง สิบ มาแล้ว เพราะฉะนั้น เราแค่ มีตัวคำใหม่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นคำว่า สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า ยี่สิบ นอกนั้นก็เป็นคำที่นักเรียนเคยเขียนเคยผ่านตามาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นในวิชาคณิตศาสตร์ หรือวิชาภาษาไทยก็ตาม นักเรียนก็ได้ฝึกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ลองกลับไปทวนดูนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันก่อนนะคะ มีการบ้านเช่นเดิม การบ้านก็คือว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด และ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ